สวัสดีครับ วันนี้ก็เดี๋ยวมาดูน้องปั้นจั่นเนี่ยโอ้มาแล้วมาแล้ว นี่ฮะน้องปั้นจั่นนะครับ เดินเดินเดิน เดินเดินไหนไหนเดินแบบไหนครับเดินหน่อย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  ยังนะฮะ อันน่ะเดินหน่อยสิ นี่นี่ อ่ะ ยืน ไหนยืนแบบไหน ดูเขายืนนะครับดูเขายืนนะครับ ยืนละอ่ะเดินเดินเดินอ่ะเดินโชว์หน่อยเร็วเดินโชว์หน่อยเร็ว อ่ะเดินโชว์หน่อยไหนไหนโอ้ตัวสูงกว่าถังแก๊สแล้วนะครับ <laughs> แต่ก่อนตัวเล็กกว่าถังแก๊สตอนนี้ถังแก๊ส จะเล็กกว่าตัวคนแล้วนะครับ เพราะว่าโตไวนะครับช่วงนี้ มานี่ ช่วงนี้ก็โตไวมากเลยนะครับ ช่วงนี้น้องปั้นจั่นก็นมก็เปลี่ยนเป็นสูตร2แล้วนะครับ เพราะว่าน้อง อายุเข้า1ปีแล้วนะครับ นี่ ดูทำหน้า มีโยกมีโยกมา นั่งนะนั่ง ดูเวลาเขาจะยืนนะครับ <laughs> ไม่ยอมเดินโชว์เลยนะฮะ ไปเล่นไอ้ <laughs> ถังแก๊สนะฮะ ไม่อันตรายครับปิดไว้แล้วนะครับ ก็เป็นมุม <laughs> จุดที่เขาเล่นแถวๆนี้เลยฮะ นี่ ไม่ได้ ถ่ายคลิปนานนะฮะก็มาอัปเดตลงบ้างน้องก็เริ่มโตขึ้นแล้ว มีโยกมีโยก <laughs> ทำไมนะมานี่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  อ้าวนั่งพิงนั่งเล่นเดินทางแก๊สแหละ เล่นไม้โยกไม้โยก เดี๋ยวจะได้เวลาข้าวเย็นแล้วนะฮะ นี่เพิ่งตื่น นี่ทรงผมก็เรียกทรงไฟช็อต <laughs> นี่นะครับ โอ้โห นี่ ไปแล้วนะครับ กำลังจะได้เวลากินข้าวแล้ว นี่ฮะ น้องปั้นจั่น ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ